FC กทมครับส่งมาให้ครับงวดที่แล้วครับชุดนี้นะครับแตกสามตัวครับเลขล็อกจากกทมนะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC กทมนะครับ เลขล็อกบนนะครับเม็ดเดียวครับงวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะ นี่ครับเพิ่นว่าเลขชุดนี้ น่าติดตามมากนะพัดนะเลขชุดนี้นะบนเม็ดเดียวครับบนเด่นที่สี่ครับสิบหกกันยาครับสิบหกกันยาให้มาเม็ดเดียวครับหกสี่หกเลขออกครับหกสี่หกตรงๆครับ คำแพงทำอะไรครับ
อืมอะไร
ทำอะไรครับผม
บ๊ายบายสี
ระบายสีเหรอ ระบายอะไรครับนี่รูปอะไรครับ
อ
รูปอะไร
ื ม ลูก
รูปอะไรครับ
ลูกอะไรนะ
ดอกอะไรครับ
อืมดอกตะวัน
ดอกทันตะวันเหรอโอ้โหนี่ครับผมเนาะคำแพงครับผมเนาะนี่ครับ วาดดอกทันตะวันนี่ครับ สวยงามมากเลยลูก สวยงามมากเลย คำแพงหันข้างซ้ายใช่ไหมลูก
ใช่
หันข้างซ้ายครับผม
พ่อเขียนข้างขวา
อะไรนะครับ
พ่อเขียนข้างขวา
พ่อเขียนข้างขวาถูกต้องแล้วนี่ครับผมเนาะคำแพงว่าพ่อเขียนข้างขวาแม่เขียนข้างขวาแล้วก็ลูกเขียนข้างซ้ายนะครับผมนี่ครับคำแพงครับระบายสีครับผมเนาะ ระบายสีเองครับผมเนาะกำลังเรียนรู้ครับ คำแพงชอบระบายสีมากนะครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผมเนาะ พอดีคำแพงบ่สบายครับผมเป็นหวัดเป็นไข้ครับเนาะตัวห่อนก็เลยว่าหยุดเรียนไปก่อนนะครับ นี่ครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาดู FC กทมนะครับผมเนาะเลขล็อกบนนะครับ บนเม็ดเดียวครับ บนเม็ดเดียวมาดูเลยดีกว่าครับ เลขล็อกบนเม็ดเดียวครับ นี่ครับ สิบหกกันยาครับผมสิบหกกันยาครับ ให้มาสี่ครับให้มาหกสี่หกนะครับ FC กทมนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาว่าพระหัตถ์ทำไม เลขของ FC พังงาน่ะ เปิดตัวงวดแรกน่ะเข้าจริงหรือเปล่าห้างวดพร้อมสูตรไม่เข้าใจเลย นี่ครับผมเนาะ ผมว่าสูตรนี้ ทำง่ายนิดเดียวนะครับทำง่ายนิดเดียวนะครับนี่ครับอย่างเช่นอ่ะดูนี่ดีกว่า สูตรนี้เข้ามาแล้วห้างวดติดต่อกันนะครับนี่ครับสองสี่ตรงๆครับห้าสองตรงๆครับ หกห้าตรงๆครับห้าหกตรงๆครับแล้วก็สี่หกนะครับนี่ครับ เขามาแล้วหางวดติดต่อกันนะครับผมเนาะนี่ครับอย่างเช่นเห็นไหม เลขออกครับ สองสี่หกล่างเก้าหนึ่งใช่ไหมนี่ครับเอาหลักสิบบนคูณสอง สองสี่ ครับผมสองคูณสี่เท่ากับแปดครับแล้วก็ หกคูณสองครับหกสองสิบสองครับสิบสอง บวกแปดครับ ยี่สิบนะครับแล้วก็บวกสองคงที่ครับผมเนาะยี่สิบสองครับนี่ครับได้ที่สองครับแล้วก็ นับไปหนึ่งแต้มนะครับก็เป็นสามครับผมเนาะนี่ครับ ส่วนสี่กับห้าครับผมเนาะเอามาไหนพหัสสี่กับห้าครับผมเนาะนี่ครับยกจากหลักสิบบนมาเลยครับหลักสิบบน ยกมาครับก็เป็นสี่นะครับสี่ บวกหนึ่งครับก็เป็นห้าครับนี่ครับก็ได้ที่ สองเนี่ยสองสี่ สองห้าสามสี่ สามห้าครับนี่ครับก็เข้าที่สองสี่บนนะครับเลขออกครับสามสองสี่ครับผมเนาะนี่ครับผู้ถัดมาก็ตั้งเหมือนกันนะครับผมเนาะนี่ครับ ทำเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ผมว่าสูตรนี้ก็ถือว่าบ่ยากครับผมเนาะสูตรนี้ทำงานนิดเดียวครับงวดนี้ครับนี่ครับ เลขออกครับหกสี่หกล่างห้าแปดใช่ไหม นี่ครับเอาสี่คูณสองครับสี่สองแปดครับหกคูณสองหกสองสิบสองครับ สิบสองบวกแปดครับก็เป็นยี่สิบยี่สิบนี่ครับบวกสองคงที่นะครับนี่ครับบวกสองคงที่ก็เป็นยี่สิบสองได้สองครับ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับก็เป็นสามครับได้สองกับสามนะครับแล้วก็สี่ครับผมเนาะนี่ครับ สี่ยกมาจากหลักสิบครับผมหลักสิบบนนะครับ ยกมาครับสี่ครับบวกหนึ่งครับก็เป็นห้าครับผมเนาะก็ได้สี่กับห้าครับงวดนี้ สองสี่สองห้าสามสี่สามห้าครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ FC พังงาครับ FC พังงา สี่คู่เงินล้านนะครับ เข้ามาแล้วห้างวดติดต่อนะครับงวดนี้ให้มาสองสี่สองห้าสามสี่สามห้าครับพร้อมสูตรนะครับพร้อมสูตรครับนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอเอาสูตรนะครับ โอเค ส่วนของ หมอดูเลขเด็ดนะครับหมอดูเลขเด็ดหมอดูเลขเด็ดครับ นี่ครับ สิบหกกันยาครับผมเนาะ ให้สี่สี่หก เข้าที่สี่หกบนตรงๆครับ ชุดบนนะครับ แล้วก็ชุดล่างครับผมเนาะเด่นที่แปดครับแปดสี่แปดหกเลขออกห้าแปดครับ นี่ครับของมาแล้วครับผมของหมอดูเลขเด็ดนะครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะเอาล่างไปก่อนนะครับล่างเด่นที่สามครับให้มาครับสามแปดเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่สามครับให้มาครับสามแปดเม็ดเดียวครับ มาครับผมเนาะจะให้ FC ทั้งสองมาเบิงของ FC กทมครับ FC กทม นี่ครับ สิบหกกันยาครับสิบหกกันยาให้มาครับ เด่นที่สี่ครับให้มาครับหกสี่หก เลขออกหกสี่หกตรงๆครับ แล้วก็งวดนี้นะครับงวดนี้ หนึ่งตุลาครับหนึ่งตุลาให้สี่ครับให้สี่หกเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับ สำหรับของ FC กทมนะครับ FC กทมครับ FC กทม FC กทมครับ เด่นที่สี่ครับ
แม่ มานั่ง
ให้มาครับสี่หกเจ็ดเม็ดเดียวครับ
แม่ขอเติมพลัง
ลงวันที่ครับหนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหก แปดครับ
เติมพลัง
นี่ครับ
หนูจะเติมพลังแม่
หกสี่หกครับ งวดนี้นะครับงวดนี้สี่หกเจ็ดนะครับ หนึ่งตุลาครับผมเนาะ อ่ะโอเคครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ